ครับ พี่น้องครับ กินบักม่วงกันพี่น้อง กินส้ม ส้มบักม่วง ส้มบักม่วงครับ ฮ้อน นี่ครับ พริกน้ำปลาหวานพี่น้อง ใส่หอมแดง ไปครับ สุดยอด อยู่คอกงัวพี่น้อง ฮ้อนบ่รู้ไปไส อยู่บ้านก็ขี้คร้านอยากอยู่ มานอนเล่นอยู่เปลอยู่คอกงัวดีกว่า เย็นดี ใกล้น้ำ ว้าวะเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บปากลำบากตูดได้แบบนี้นะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา กินกัน ต้องซวงเลยนะ ว้าว วะวาบเลย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนครับ วะเลย เมื่อกี้คำเนี้ยแตกพักเลยอะ <laughs> ไป ได้ไปหาเกี่ยวหญ้า ตัดหญ้ากัน โอ้ สุดๆ เลย ว้าบๆ เลย เหงื่อแตกพลั่กเลยพี่น้อง บ่กล้ากินหลายนั่นล่ะ ไปพี่น้อง หาตัดหญ้าดีกว่า วะละ